โอเค ต่อมาคนสุดท้าย อิซึกิ ผู้หญิงคนแรกที่ปรากฏตัวในเรื่องนะฮะ ไม่กดผิด ใช่ โอเค เป็นวัยรุ่น เป็นหนุ่ม วัยรุ่นสุดแล้ว แล้วก็อิซึกิ โอเค นามสกุลนากาโนะ ฮึบ อิซึกิเนี่ย ผมจะให้ทรงผมของอิซึกิเนี่ย อิซึกิเป็นคนผมยาวเนาะ ซึ่งผมยาวที่ผมคิดว่าเหมาะกับอิซึกิเนี่ย ผมว่าเป็นอันนี้ อาจจะไม่ตรงกับในเรื่องนะ แต่ว่าผมว่าบุคลิกของอิซึกิเนี่ย ผมว่าทรงประมาณเนี้ยกำลังใช่ แล้วก็ทรงผมสีแดงเข้ม แดงแบบแดงเลยฮะ นี่ผมว่าจะให้แดงประมาณนี้เลย นี่ ผมว่าสีประมาณนี้ แล้วก็เครื่องแต่งกายเนี่ย ของอิซึกิเนี่ย เริ่มจากชุดนักเรียนนะฮะ ของอิซึกิเนี่ยจะใส่คล้ายๆของ โยซึบะ เนาะแต่ว่าจะไม่มีริบบิ้นตรงคอ ก็คือจะเป็นสีแดง เป็นเสื้อสีแดง เอาโหเริ่มที่กระโปรงก่อนแล้วกัน กระโปรงสีเขียวเหมือนกัน โอเค เสื้อตัวในเนี่ย ของอิซึกิเนี่ยจะเป็นตัวแบบนี้เนาะ แต่ว่าข้างนอกเนี่ยจะเป็นสีแดง ใช่ จะเป็นสีแดงประมาณนี้ แต่ว่ามันมีเนคไทเนี่ยสิ นี่แหละประเด็น เนี่ยสีแดงจะประมาณนี้เลย เพราะงั้นผมจะให้มีเนคไทด้วยแล้วกันนะ เป็นเนคไทสีแดง เป็นสีแดงเหมือนกัน คิดซะว่าตีต่างว่ามันมีแล้วกันนะ <laughs> ตีต่างว่ามันมี ผมเอาเสื้อสีนี้แหละ ไม่นะ สีมันจะอ่อนกว่านี้นี่ใช่ไหม สีมันจะประมาณนี้ ใช่ สีจะประมาณนี้ ก๊อป วางตรงเนคไท โอเค เอาตัวนี้แล้วกัน แล้วก็เป็นแจ็คเก็ตโรงเรียนเหมือนกันนะฮะ โอเค ถุงเท้าจะเหมือนของโยซึบะ ความยาวเท่ากันนะฮะ แต่ว่าเป็นสีขาว ก็รองเท้าเป็นคัตชู น้ำตาลเข้ม โอเค เหมือนมาก เสียดายไม่มีกิฟต์รูปดาว ไม่งั้นก็ติดให้ด้วยแล้ว หรือมีนะ กิฟต์ ที่คาดผม ไม่มีนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร โอเคสร้างอันนี้ด้วยใส่ในนี้ด้วยนะฮะ นี่อันนี้เลยอิสึกิ ต่อมาชุดนอน ของอิสึกินะครับจะ นี่จะเป็นในรูปเลยนะฮะจะเป็น ชุดลายทาง นี่อย่างนี้เลย ชุดลายทางแต่ถึงจะเป็นแขนสั้นแต่ว่าเอาติดต่างกับเป็นแขนยาวก็ได้ เป็นชุดลายทางสีชมพู นะฮะ นี่เส้นจะเป็นสีชมพูแต่ สีขาว นี่แหละใช่เลย ถูกต้องที่สุด กระดุมสีขาว นี่แหละ เหมือนมาก โอ้ถ้ามันมีหงอนหน่อยนี่ใช่เลยนะ <laughs> เสียดายไม่มีหงอน ต่อมาชุด ออกกำลังกาย ชุดออกกำลังกายของอิสึกิเนี่ย จากในรูปนะฮะจะเป็น กางเกงขายาว ไม่ใช่กางเกงขาสั้นพูดผิดกางเกงขาสั้น สีชมพู ชมพู ชมพูประมาณ ไหนนะ ชมพูอ่อนประมาณ นี่ประมาณนี้เลย นี่ประมาณนี้ ก๊อปก่อน ปึ๊บ เสื้อ จะเป็นเสื้อเกาะอกสีดำ เกาะอกสีดำนะฮะแล้วก็เป็นแจ็คเก็ต เสื้อคลุมกันหนาว โอ้กดผิด แจ็คเก็ตเสื้อคลุมสีชมพู อันไหนตรงสุดนะ โอเคอันนี้แหละ จะเป็นสีชมพู นี่แหละ ใช่เลย แล้วก็ถุงเท้าสีดำ ถุงเท้าสีดำ รองเท้าก็สีดำเหมือนกัน เป็นผ้าใบสีดำ โอเค เสร็จแล้วอิสึกิ ต่อมาชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำเนี่ยของอิสึกิจะเป็นสีแดงนะชุดว่ายน้ำสีแดง เพราะงั้น รองเท้าก็ รองเท้าก็แดงแดงด้วย ออกน้ำตาลไปหน่อยก็ได้โอเค ชุดว่ายน้ำ ตรง เขาเรียกว่าชั้นบนของอิสึกิเนี่ยจะเป็นแบบลายแบบ ผ้าสะบัดเนาะ เพราะงั้นไม่มีไม่งั้นไม่เป็นไร เราก็ให้เป็นสีแดงแล้วกัน นี่สีแดงเลย แต่แดงจะเข้มกว่านี้เพราะงั้นเราจะลากลงมาให้เข้ม นี่ ลงมาให้เข้มเลย มันจะเข้มกว่านี้อีกไหม นี่โอเคสีนี้เลย ก๊อป โอเคเราเอาสีแดงประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ โอเครองเท้าสีนี้ชุดว่ายน้ำเสร็จแล้ว ต่อมาชุดซัมเมอร์ ชุดซัมเมอร์ของอิซึกิเนี่ย จะเป็นเดรสเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นเดรสแบบนี้ แต่กระโปรงจะยาวกว่านี้เนาะแต่เอาอันนี้ก็ได้อันนี้ได้เหมือนสุดแล้ว ผมว่าประมาณนี้ หรืออันนี้ดี ผมว่าอันนี้ดีกว่า แต่ว่าเป็นสีน้ำตาลเนาะ สีประมาณนี้ นี่สีประมาณนี้เลย ดูเหมือนชุดนอนเนาะ โอเค เสียดายเนาะไม่มีชุดให้ที่ตรงกว่านี้ แต่เพิ่งอัปเดตมาแค่นี้แหละเพราะงั้นไม่เป็นไร ต่อมารองเท้า ก็เอาเป็นเสริมคุมส้นแล้วกันนะคุมส้นสี น้ำตาล น้ำตาลเข้มๆหน่อย โอเคประมาณนี้ ต่อมา ชุดหน้าหนาว ชุดหน้าหนาวของอิซึกิเนี่ยจะ จากในรูปเนี่ย จะเป็นเสื้อยืดธรรมดานะ แบบนี้ เป็นเสื้อยืดลายทาง มีแบบลายทางไหมนะ เสื้อยืดลายทาง มีนะแต่ว่า เป็นแนวนอนสิมันต้องเอาแนวตั้งนี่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 เลยใช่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  สีขาวหน่อยขาวเทาๆ ถึงจะลายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไร โอเคประมาณนี้ กระโปรง เป็นกระโปรงยาว เนาะกระโปรงยาว ประมาณนี้เลย ใช่กระโปรงแบบนี้เลยแต่ว่ามันจะคุมส้นคุมกว่านี้แต่ว่าอันนี้ยาวสุดแล้วอันเอาอันนี้ก็ได้ เป็นสีดำ ดำเทาๆนี่ประมาณนี้เลย แล้วก็เสื้อคลุมเป็นโค้ทยาว โค้ทยาวแบบนี้แต่เป็นสีดำ ได้เป็นสีดำ โอเคประมาณนี้เลย รองเท้า เราไม่เห็นเหมือนกันแต่ว่าเราให้เป็นอันนี้แล้วกัน นี่ สีดำ นี่แหละ ใช่ แต่จริงๆมันมีขนสัตว์ด้วยเนาะแต่ว่าไม่มีเสื้อโค้ทที่เป็นขนสัตว์เพราะงั้นเอาอันนี้แล้วกันใกล้เคียงสุดแล้ว ต่อมาเหลือชุดอะไรนะเหลือชุด ปาร์ตี้กับ formal เนาะโอเค ชุดของอิซึกิเนี่ยผมว่าจะให้ใส่เป็นตัวนี้ นี่ น่าดูน่ารักเลยน่ารักน่าชัง เป็นสีขาว โอเค แล้วก็เอาเหมือนของพี่ๆเลย แต่ว่ารองเท้าเอาเป็นนี้กัน ฮึบ โอเคเอาวันนี้ เครื่องประดับ ใส่เหมือนกันเลยโอเคเอาเหมือนกันแล้วก็ formal ด้วย ไปกันอย่างรวดเร็วโอเค ของอิซึกิเรา โอเคเสร็จแล้ว ต่อมาอุปนิสัยของอิซึกิ อิซึกิเนี่ยเป็นคน มีกินจุไหมฮะ <laughs> มีนิสัยกินจุไหมฮะ ไม่มีใช่ไหมฮะโอ้โหเสียดาย อิซึกิเนี่ยเป็นคนจริงจังนะฮะเป็นคนจริงจัง จู้จี้จุกจิกด้วยนะฮะ เพราะงั้นเนี่ย นักประสานใจ ให้ความสำคัญกับความสงบสุขและความปรองดองเหนือสิ่งอื่นใด พยายามรักษาความสัมพันธ์อันดีกับคนรอบข้าง และเป็นฝ่ายหาทางประนีประนอมเสมอ เวลาเกิดเรื่องขัดแย้งด้วยนิสัยที่ผสมผสานความเข้มแข็งและความอ่อนโยนเลยทำให้คนอื่นสบายใจและก็เก่งกาจเรื่องการไกล่เกลี่ยเจรจาต่อรองสุดๆ แต่ถ้าถึงคราวจำเป็นจริงๆเนี่ยก็แอบดื้อแล้วก็ตั้งป้อมป้องกันตัวเองเหมือนกันนะ อ๋อแล้วก็เป็นคนชิวๆนะชิวๆสบายๆบางทีก็ทำให้ผัดกันประวันพรุ่งไม่ค่อยมุ่งมั่นกับเป้าหมายเท่าไหร่ ไอ้อันหลังเนี่ยไม่ตรง แต่ว่าไอ้ แบบว่า ไอ้ถึงคราวจำเป็นจริงๆก็แอบดื้อเนี่ย <laughs> อันนี้จริงเพราะว่าในอนิเมะจะมีตอนหนึ่งที่ ทะเลาะกับนิโนะใช่ไหมแล้วก็หนีออกจากบ้านทั้งคู่แล้วโอ้ เรื่องยาวเลยทีนี้ นักประสานใจก็ใช่นะเพราะว่า อิซึกิเนี่ยมีความเป็นแม่สูงในตัวแบบด้วยความว่า ขาดแม่แต่เด็กแล้วก็เป็นคนรักแม่มาก เลยพยายามจะเป็นแม่ให้กับ พี่พี่ตัวเอง ลักษณะแต่ว่ามันขี้เกียจเนี่ยอิซึกิไม่ขี้เกียจอะดิ นักฝันกลางวัน เป็นคนที่ชอบความสงบสุขเลี่ยงงานปะทะสุดๆหวังให้ชีวิตดีๆที่เป็นอยู่ตอนนี้มันคงอยู่ตลอดไปเกลียดอะไรก็ตามที่มาขัดขวางความสงบเรียบร้อย เลยต้องพยายามทำทุกอย่างให้เป๊ะเพื่อปกป้องโลกอันแสนสงบสุขของตัวเองแต่ก็นั่นแหละความเอ่ยเฉยนี่แหละที่ทำให้ไม่ค่อยได้ลงมือทำอะไรจริงจัง บางคนจะดีธรรมชาติชอบช่วยเหลือชอบช่วยคนอื่น เลยเป็นที่ปรึกษาที่ดีเยี่ยมนะแต่บางทีความมีเป้าหมายชัดเจนกับอุดมสูงส่งก็แอบทำให้รู้สึกเหมือน ทำให้รู้สึกเหนือกว่าคนอื่นนิดๆหน่อยๆเหมือนกัน ไม่ตรงฮะ ก้าวสมบูรณ์แบบได้ไหม ตั้งมาตรฐานสูงทั้งกับตัวเองและคนรอบข้างพยายามจัดการทุกอย่างให้เป๊ะปังไร้ที่ติเสมอ ตัดสินใจอย่างมีเหตุผลด้วยความเป็นธรรมมีความรับผิดชอบและความยุติธรรมสูงปี๊ด วางแผนทุกอย่างละเอียดยิบนะแถมมีวินัยสุดๆเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ไม่ค่อยแสดงอารมณ์เท่าไหร่การไล่ตามอุดมคติที่สมบูรณ์แบบเนี่ยและยั่งยืนเนี่ยเลยอาจทำให้ดูเย็นชาไปบ้าง ให้ความสำคัญกับความเป็นระเบียบเรียบร้อยและกิจวัตรประจำวันมักรู้สึกประหม่า ความรู้สึกประหลาดใจยังคงอยู่เป็นเวลาสั้นๆเกณฑ์ว่าสุขภาพอนามัยลดลงอย่างรวดเร็ว ผมว่าอันเนี้ยเจ้าสมบูรณ์แบบ โอเคผมว่าอันนี้นะเจ้าสมบูรณ์แบบผมว่าอันนี้ตรงกับอิซึกิสุดแล้ว โอเค เจ้าสมบูรณ์แบบ เสร็จสิ้น โอเคเราสร้างเสร็จทั้ง5ตัวละครแล้วนะฮะ โอเคเราสร้างเสร็จทั้ง5ตัวละครแล้ว โดยความสัมพันธ์ของตัวละครเนี่ย ยังไม่มีให้เรียกว่าเป็นพี่น้องเนาะ ใช่ยังไม่มีให้เลือกว่าเป็นพี่น้องกัน น่าเสียดายจังถ้าเลือกให้เป็นพี่น้องได้ก็จะดีมากเลย เพราะงั้นเนี่ยเราให้ความสัมพันธ์เนี่ยให้เป็นแค่เพื่อนร่วมห้องไปก่อนแล้วกัน ใช่ให้เป็นเพื่อนร่วมห้องไปก่อนเผื่ออนาคตมันสามารถแก้ไขให้เป็นพี่น้องได้นะเผื่อมันอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วค่อยมาปรับแก้ตรงนั้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะงั้นเนี่ยให้เป็นเพื่อนร่วมห้องไปก่อนนะฮะ แล้วมาสรุปอีกทีนึงก่อน อิจิกะเนี่ยผมให้อุปนิสัยเนี่ยเป็นสายโปรยเสน่ห์เนาะก็คือเป็นคนใจดีและมีน้ำใจใจดีใจกว้างเข้าสังคมเก่งหวงแหนอารมณ์ดีแล้วก็ทะเยอทะยานนะฮะ เป็นคนสายโปรยเสน่ห์ ส่วน นีโนะเนี่ย นีโนะผมให้เป็นไฮโซไฮซอเนาะ นีโนะผมให้เป็นไฮโซไฮซอ ส่วนมิคุเนี่ยผมให้เป็นนักสำรวจนะฮะ เป็นมิคุเนี่ยผมให้เป็นนักสำรวจ ส่วนยศบะเนี่ยผมให้เป็น entertainer นะฮะ ร่าเริงแจ่มใส ต่อมา อิซึกิสุดท้ายเนี่ยผมให้เป็นเจ้าสมบูรณ์แบบนะฮะ เป็นเจ้าสมบูรณ์แบบเป็นนักคิดนั่นเอง โอเคเราเสร็จแล้วเราสร้างครอบครัวเลย ชื่อครอบครัวนากาโนะใช่ครับ โอเค ส่ง อันนี้จะเป็น intro เกมเนาะ เมียวนะ cutscene สวยมากผมชอบมากเลยอะดูดิ อันนี้มาให้เราเลือกแผนที่เนาะ ตอนนี้มีทั้งหมด3 map ด้วยกันแต่ว่าเราเล่นได้แค่2 map คือ โดวอนนะเป็นเมืองใหญ่นะครับผมมันเป็นมหานครเกาหลี ส่วนอัลบีสเนี่ยอันนี้เป็นเมืองท่าริมทะเลนะ เสน่ห์ของเมืองชายทะเลสไตล์อเมริกันนะฮะ ต่อมากูจิงกูเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นเมืองที่มีแมว จริงๆผมอยากอยู่เมืองนี้มากเลยนะแต่มันยังไม่มานะเพราะงั้น ถ้าในเรื่องแฝด5เนี่ยจะอยู่ในตัวเมืองกันเนาะเพราะงั้นจะต้องเป็นโดวอน ผมว่าจะให้เป็นอยู่ในโดวอนแล้วกัน ตั้งอยู่ในอีกพหุจักรวาลโดวอนเนี่ยจะซ้อนเสน่ห์ของมหานครเกาหลีนะผมโดดเด่นด้วยสภาพอากาศที่มีสีฤดูกาลอันชัดเจนนะบรรยากาศความเป็นทันสมัยและเมืองของเมืองผสมผสานกับความงดงามตามธรรมชาติโดยรอบได้อย่างลงตัวนะครับเป็นที่รู้จักในฐานะ ศูนย์กลางศิลปะและวัฒนธรรมแบบเกาหลีนะหรือไฮยูนั่นเอง ผู้มาเยือนเนี่ยยังสามารถผ่อนคลายและสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลในสวนสาธารณะของเมืองที่ซ่อนตัวอยู่ระหว่างตึกราวฟ้านะผมมาสัมผัสวิถีชีวิตที่มีชีวิตชีวาในโดวอนกันเถอะนี่ เราไปโดวอนกันแล้วกัน โอเค มาแล้ว มีเงินอยู่ 65,000 นะฮะ 65,000 ไปไหนดี โดวอนเนี่ย ผมกำลังดูอยู่นะ พุงวาพาร์วิ่ง 170,000 ไม่มีตังค์อะไร เดี๋ยว บ้าน ผมว่าจะให้อยู่เป็น ถ้าอยู่เป็นคอนโดเนี่ยมันทำสองชั้นไม่ได้นะ ผมไปไอ้นี่มาแล้ว ถึงจะเป็นอันที่แพงสุดก็ตามอ่ะ ก็ยังสร้างสองชั้นไม่ได้นะ อันนี้แพงสุด เพราะงั้นเนี่ยผมน่าจะให้เป็นบ้านเดี่ยวนะ แล้วก็สร้างมาเป็นสองชั้นแทน เพราะงั้นเนี่ยที่เราจะไปอยู่เนี่ย 20 คูณ 25 19ไหนผมขอดูนี้ก่อนสิ ตกลง โอเค โอเค มาแล้ว อันนี้เขาสอนควบคุมบังคับเนาะ กด W A A เดิน กด Shift วิ่ง กดคลิกซ้าย กด Movement กด M กด Map เข้ามา โอเค Space Bar คือ เปลี่ยนตัวละครวิว แท็บคือ โอเค แท็บคือเปลี่ยนเป็นมุมมองหัวไหล่นะ โอเค โอเค มาแล้ว stop ก่อน โอเค อันนี้เขาให้เราสร้างบ้านเนาะ ฮึบ เดี๋ยวพึ่ง โอเค โอ้โห อันดับแรกเนี่ยเรามาดูก่อน ขนาดบ้านพอได้ไหมนะ ผมว่ามันเล็กไปนะบ้าน ผมว่าขนาดมันเล็กไป เพราะงั้นเราจะย้ายที่กันนะฮะทุกคน เราจะย้ายที่ แต่ก่อนย้ายที่เนี่ย เราขอใช้สูตรโกงก่อน สูตรโกงก่อน กดขึ้นมาคู่มือ use money cheat เนี่ย โกงกันเพิ่มมาเลย เอามา500,000เลย แล้วก็อย่างแรกคือ มือถือขึ้นมา แผนที่เมือง เราจะไปเลือกที่ใหญ่ที่สุดกัน เลือกที่ใหญ่ที่สุด อันนี้ 20 คูณ 25 ตารางเมตร 16 อันนี้ 26 ผมว่าอันนี้ใหญ่สุดเนาะ อ่ะ locate here เลย ไป ย้ายที่ ไปที่นี่ โอเค ประมาณนี้น่าจะใหญ่พอละ ฮึบ บิวโหมด อย่างแรกเลย ลบทิ้งให้หมด โอเค แมว โอเค โอเค เราเอาพื้นที่นี้ แล้วก็เดี๋ยว part หน้าเรามาสร้างบ้านกันนะครับทุกคน ก็สำหรับ part นี้เราก็สร้างตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านต่อกันใน part หน้านะครับ โดยจะเอาบ้านตาม ref เลยนะ เอาเหมือนในอนิเมะเลยนะฮะ ก็ สำหรับใครที่รับชมถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ผมชอบก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน ขอให้ทุกคนมีค่ำคืนที่ดีนะครับ ไว้เจอกันนะครับ